สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกูจีเกมและเกม Zombie Monster ภาคที่แปด นี่เรามาด่านที่สี่แล้วนะครับ ด่านที่สามนี่มีซอมบี้วิ่งกรูเข้ามาหาตอนท้ายคลิป คือว่าเขาให้เรายิงหัวซอมบี้ ยี่สิบตัว แล้วก็ผ่านมาด่านนี้ก็เห็นว่ามันช้าก็เลยเออเห็นว่ามันเล่นง่าย เจิบนี่เนี่ยได้ละลูกปืน ข้ามมาด่านนี้ดีกว่า แต่โอ้โหกว่าจะยิงมันตายเนี่ยก็วิ่งกัน อ่ะปะอันนี้มีไฟฉายให้ครับ โอ้ยเสียงซอมบี้เดิน นี่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาข้างในไอ้ไอ้ที่หลังจากที่เรายิงซอมบี้ตายไปยี่สิบตัว โอ้โหต้องไปหากุญแจ แจอยู่ไหน เกียดเดินแล้ว โอ้ยพระเอกก็กลัวเหลือเกิน มีหนูจิ๊ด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  ตายไหม <laughs> หนูยักษ์ เปลี่ยนแม็กปืนก่อน เปลี่ยนปืนด้วย ปืนนี้ดีกว่า อืม เออเจอยาละ ไม่มี น่าอีกห้องหนึ่ง โอ้โห
Rats.
เออแรด หนูนะแรดเขาไม่เกี่ยว หนูมันแรด โอ้โหคลังแสงย่อยๆเลยคุณผู้ชมเอ้ยนะ หนูอะไรมีคลังแสง อื้อหือ น่ากลัว กล่องอะไรวะเนี่ย เอา หากุญแจสิ อืม นี่เจอแล้วผลไม้ด้วย กินก่อนแอปเปิล อายอย สองลูกอายอย ไปทางไหนงู เหมาแอปเปิล อ่ะเราขึ้นประตูไปอ่ะ อู้ตาแดง หืม หนูผัดเผ็ดใบกะเพรา โอเคขึ้นไปแล้วเห็นนะ มารอสักครู่โหลดข้อมูลอยู่ ด่านที่ห้าโอ้โห เก็บครับแมกกาซีน เอา เสียงอะไรอะควนคลาง ปืนลูกซอง ไม่เอาก็ได้ นะใส่ย่อ อ่ะเอาไปข้างในกัน ปัด มาแล้วคุณผู้ชม ยิงดักอ่ะ เปลี่ยนแม็กไว้ก่อนเหลือหกนัด โอ้ยเสียงคลาง เป็นไงโอ้ยปืนแรงดีจัง โอ้ก็ให้เรามายก อยู่ไหนเนี่ยเธอ ตบตีทำไมนะหือหือ อ้าว ไปดูซิมีอะไรมั่งโอ้น้อยนา น้อยนาเรกคุณผู้ชม เก็บครับ อ่ะเอาให้หมด ไม่โลภ อ่ะเสร็จแล้วก็ไปยกคัดเอาท์ เชืบ นี่ประตูตรงนี้เปิด เออไฟไฟ ไฟมา ย่อ <laughs> ลุก นี่ เปิด โอ้โห ใครเอารถบดถนนมาไว้เนี่ย รถไถรถไถ พูดผิด อ่ะลุย ขวางประตูไม่ดีเสียมารยาท เป็นรปภไม่เฝ้ายาม หันหลังโอ้โหมาเพียบเลยคุณผู้ชม ตายเรียบ นอนอ้าวจางอีกเหรอเนี่ย ภาคนี้ด้วนก็มาครับด้วน แต่ไม่ทันได้ยกด้วนฟาดฟัน <laughs> ชกต่อย โอ้ทางลับ มีถีบหน้าโอ้โหมีถอย หืมเป็นยังไงหือ ถีบเอาถีบเอาอะ โอ้โหระเบิด น้อยนาเล็กเก็บครับคุณผู้ชม ไปลุย เปิดประตู เสียงคราง เจ๊ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย <laughs> เออ เออ แหกปากซะ ตกอกตกใจ ไปต่อ ไปเรื่อยๆ ยังไม่มีทางทีท่าว่าจะสิ้นสุด แต่ว่าเจอประตูแล้วล่ะ เปิดดูซิมีอะไร ยังไม่เจออะไร ไปเรื่อยๆ อุ้ยตายชนกันไป <laughs> โอ้โหโอ้โหโดนหัวนี่ slow motion เลยครับ ไปดูสิ อ้าซ่าให้ท่าใครเนี่ย มีสายหัวด็อกแดกด้วย ไปต่อ รู้สึกว่าประตูนี้จะ ซ่อนอะไรไว้เนี่ย หืม อุ๊ย แป๊บ เจอแล้วเจอแล้วคุณผู้ชม ยิงหัวเหน่งมัน มีหีบสมบัติด้วยดูสิเปิดได้ไหม เลย ชึบ เอา ขีดหนึ่ง เอา เอาให้หมด ดูฝั่งนี้สิ เปิดได้เหมือนกันนี่ว่า เพียบเลย มีมีมีคนเฝ้าเออมีซอมบี้เฝ้า อืม มาทำไมยิงยอดดกนะ มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยดูสิ เก็บ ปืนลูกโม่ครับคุณผู้ชม มันแน่ทีเนี้ย เฮ้ยซอมบี้ด่านข้างหน้าโน้นนี่ <laughs> ผมจะโหดหน้าดูดูเขาเตรียมปืนโหดไว้ให้เราเนี่ย ซองโอ้โห เห็นไหมโดดดูสิมีอะไร ไม่มี อืม บทเรียงในห้องเนี่ย โอ้ห้องเดียวกัน <laughs> อ่ะ โอ้ลูกโม่จ้อง เปิดประตูก่อน ต้องไปใกล้ๆไงเนี่ย เออ เปิดประตูครับคุณผู้ชม ร้องครวญ <laughs> ไม่เอาละ เล็งไม่ค่อยได้เอาปืนนี่โหดกว่า เปลี่ยนแม็ก ข้างหลังไง ว่าแล้ว ไม่ต่ออีกด้วยเหรอ ดูที่มีอะไรในถังนี้ ไปลุยต่อ ไปทางไหนเห็นไหม โอ้ผ่านด่านแล้วล่ะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกูจีเกมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ